พิธี เบิกเนตรองค์พระพิฆเนศ โดยท่านพราหมณ์ประจำท้องถิ่น และก็พี่ใหญ่ยนต์จุนยิ่งธงชัยเจริญสุข เป็นผู้จุดธูปเพราะพี่ใหญ่เป็น ผู้สร้างบริจาคนะครับ เริ่มนะครับ ปล่อยให้ภาพบรรยายนะครับ
เพิ่งมาตอนเช้า
เดี๋ยว
ว่าคือเป็นหัวแท้เดี๋ยวดิ
อยู่ท่านก่อน
เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ คือองค์พระพิฆเนศ ที่เบิกเนตร วันนี้ก็เป็นวันอีกหนึ่งวันนะครับที่มา ร่วมกันนะครับเบิกเนตรองค์พระพิฆเนศนะครับ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
ไปหยิบเองจะได้มีบุญ
องค์พระพิฆเนศเนี่ยถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ ผู้ที่นับถือผู้ที่บูชากราบไหว้ขอพรขอบารมีจากท่านก็มักจะประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงมีคนศรัทธามาสร้างองค์พระพิฆเนศเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง
ครับ ครับ
ครับจะได้ไม่
นะครับ เราต้องบอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับนะฮะ ที่อยู่ในตำบลบ้านจานนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะฮะก็ถือว่าสถานที่แห่งนี้นะฮะเป็นสถานที่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา นะครับ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ก็เป็น รอบๆก็จะเป็นสุสานนะครับ ทั้งภูเขาเลยนะฮะแถบนี้นะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก นะครับ
ก็ครับเดี๋ยวจะให้หมอพราหมณ์ อธิบายดูว่าเหตุใดจึงต้องจุดธูป10 ดอกนะครับขอเรียนเชิญหมอพราหมณ์ครับ
ก็อย่างที่ทราบ กันดีอยู่แล้วนะครับว่าพระพิฆเนศก็คือเป็นเทพแห่งความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นที่ความหมายของธูป10 ดอกก็คือ รวมช่างทั้ง10 หมู่มารวมกันอยู่ในตัวพระพิฆเนศนะครับอันนี้ก็คือ ให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับได้ที่ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไป9 ดอกก็ไม่ใช่นะครับ8 ดอกก็ไม่ใช่นะครับท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จทุกๆเรื่อง รวมช่าง10 หมู่มารวมกันอยู่ในองค์ท่านนะครับ ก็คือต้องจุดธูป10 ดอกเพื่อทำความเคารพใน สาขาอาชีพนั้นๆนะครับก็ให้เข้าใจตามนี้นะครับก็ให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับ
ครับก็ขอบคุณหมอพราหมณ์นะครับที่จะ อธิบายให้เรารู้ว่าเหตุใดจึงต้องจุดดอกเพื่อบูชาองค์พระพิฆเนศนะครับ
เดี๋ยวจะเบิกเนตรแล้วนะครับเดี๋ยวทุกท่านมา ยืนรวมตัวตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวร่วมเบิกเนตรด้วยกันนะครับ
นะครับอยากให้ทุกท่านอธิษฐานดีๆนะครับ ตั้งใจ อธิษฐานนะครับ เพราะว่าพระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับท่านใดขอสิ่งใดก็จะสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับในสิ่งที่ต้องการ
พอจุดแล้วพอจุดแล้ว
บ่ แม่ดวงใครดวงมันดวงใครดวงมันบ่โอ้ยปึ้งกันเดียวกันนี่แหละ
ครับผม ให้พี่นิดสุขวันที่หนึ่ง
เอากันด้วยเด้ให้ทุกอย่าง
ทุกคน
แรง